ห้าสิบ ปีผ่านพ้นจากละครเพลงเรื่องยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายของสยามประเทศ ณ บัดนี้โรงภาพยนตร์จะได้ก้องกังวานด้วยท่วงทำนองแห่งดนตรีอีกครั้ง ถ่ายทำณสถานที่งดงามที่สุด ครอบคลุมถึง เก้า จังหวัดทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย มีทั้งนักแสดงรุ่นเยาว์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ พร้อมด้วยนักแสดงเจ้าบทบาทอีกหลายท่านที่พวกเรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ในภาพยนตร์สุดพิเศษ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภาพยนตร์ที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ร่วมชมด้วยกันอย่างอบอุ่น พร้อมบทเพลงอันไพเราะถึง สิบแปด เพลงที่จะตราตรึงในความทรงจำไปเนิ่นนาน
Come away, come away to love.
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมามากมาย บัดนี้คนไทยทั้งแผ่นดินจะได้ชมด้วยความภาคภูมิใจ จะเข้าฉายในเดือนธันวาคมนี้ Dream.